แผนภูมิรูปภาพที่กำหนด1รูปแทน5หน่วย สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ คุณครูมีข้อมูลมาให้นักเรียนช่วยคุณครูดูนะคะเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ แม่สำรวจจำนวนขนมจีบที่คนในครอบครัวกิน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วบันทึกข้อมูลโดยใช้รอยขีดดังนี้นะคะนักเรียนดูนะคะ ไปดูนะคะ วันจันทร์ค่ะ นักเรียนดูวันจันทร์นะคะ มีรอยขีดกี่ขีดคะนักเรียน มี5ขีดใช่ไหมคะแสดงว่ากินไป5ชิ้น ต่อมาค่ะ ไปช่วยกันดูนะคะ วันอังคารค่ะ มีรอยขีดกี่ขีดคะ มี10ขีดใช่ไหมคะ แสดงว่าวันอังคารกินไป10ชิ้น ต่อมาค่ะ ไปดูวันพุธค่ะ วันพุธค่ะ กี่ขีดคะ5ขีดใช่ไหมคะ แสดงว่ากินไป5ชิ้น ต่อมาค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะนักเรียน มีกี่ขีดคะ มี10ขีดใช่ไหมคะ แสดงว่ากินไป10ชิ้น ต่อมาค่ะนักเรียนวันศุกร์ค่ะ มีกี่ขีดคะ มี15ขีดใช่ไหมคะ แสดงว่ากินไป15ชิ้นนะคะ จากข้อมูลนะคะ คุณครูนำมาสร้างเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ชื่อของแผนภูมิรูปภาพนะคะ เรามาดูชื่อของแผนภูมิรูปภาพนะคะ จะอยู่ด้านบนสุดเลยก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือจำนวนขนมจีบที่คนในครอบครัวกิน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทีนี้เรามาดูข้อกำหนดนะคะ เขากำหนดให้ว่ายังไงคะนักเรียนดูนะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้รูปขนมจีบ1รูป แทนจำนวนขนมจีบกี่ชิ้นคะ5ชิ้นใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูมีคำถามค่ะ วันพฤหัสบดีครอบครัวนี้กินขนมจีบกี่ชิ้น คิดได้อย่างไร ทีนี้เราไปดูนะคะ ขุนตอบมาค่ะ ขุนใช้วิธีการนับทีละ5ใช่ไหมคะ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนย้อนไปดูวันพฤหัสบดีนะคะ มี2ชิ้นนะคะ มี2ชิ้น 1ชิ้นแทนขนมจีบ5ชิ้นใช่ไหมคะ ขุนก็ใช้วิธีการนับครั้งละ5นะคะ ก็จะได้กี่ชิ้นคะ 10 ชิ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันพฤหัสบดีครอบครัวนี้กินขนมจีบกี่ชิ้นคะ10 ชิ้นใช่ไหมคะทีนี้ใบบัวค่ะใบบัวไม่ได้ใช้วิธีการนับทีละ5นะคะ ใบบัวใช้วิธีการคูณนะคะไปดูนะคะ เขาใช้ยังไงเขาบอกว่า1รูปแทน5ชิ้น เพราะฉะนั้นใบบัวมีวิธีคิดก็คือ2รูป คูณกับ5ก็จะได้กี่ชิ้นคะ10 ชิ้นเพราะฉะนั้นวันพฤหัสบดีครอบครัวนี้กินขนมจีบทั้งหมดเท่าไหร่คะ10 ชิ้นใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะ เรามาดูที่แบบฝึกหัดกันต่อเลยนะคะนักเรียนข้อ 1พ่อค้าบันทึกจำนวนกระถางไม้ดอกที่ขายได้ในวันหยุด ก่อนอื่นนะคะเรามาดูก่อนนะคะว่าแผนภูมิรูปภาพที่เราดูเนี่ยมีชื่อว่าอะไรเรามาดูด้านบนสุดเลยนะคะแผนภูมิรูปภาพนี้มีชื่อว่าจำนวนกระถางไม้ดอกที่พ่อค้าขายได้ในวันหยุด ต่อมานะคะเรามาดูส่วนด้านล่างสุดเลยนะคะด้านล่างสุดนี้ก็คือข้อกำหนดค่ะเขากำหนดให้ว่า1รูปแทนจำนวนกระถางไม้ดอก5กระถางทีนี้เราไปดูไม้ดอกแต่ละชนิดเลยนะคะนักเรียนไปดูชนิดแรกค่ะดาวเรืองค่ะนักเรียนดูรูปภาพนะคะมีกี่รูปคะ มีอยู่4รูปใช่ไหมคะทีนี้เราจะใช้วิธีการหาจำนวน กระถางไม้ดอกในวิธีที่ต่างกันนะคะวิธีแรกนะคะเราจะใช้วิธีการนับทีละ5นะคะเรามาเริ่มนับเลยนะคะกระถางแรกก็คือ5ใช่ไหมคะต่อมาค่ะกระถางที่2ค่ะนับครั้งละ5นะคะต่อมาก็จะเป็น10ใช่ไหมคะต่อมาค่ะเท่าไหร่คะ15ต่อมาค่ะ ก็จะเป็น20เพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะคะดาวเรืองขายได้กี่กระถางคะ20กระถางใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะต่อมาค่ะมาดูไม้ดอกชนิดถัดมาค่ะก็คืออะไรคะ มะลิใช่ไหมคะทีนี้เราจะเปลี่ยนวิธีนะคะลองใช้วิธีการคูณดูนะคะนักเรียนลองนับดูสิคะว่ามีกี่รูปคะ 2ใช่ไหมคะก็คือมี2กระถาง คูณกับ1รูปภาพแทนกี่กระถางคะ5ใช่ไหมคะก็คือ2คูณ5 2 5ได้เท่าไหร่คะนักเรียน2 5เป็น10เก่งมากเลยนะคะ ต่อมาค่ะไปดูชนิดถัดมานะคะก็คือกุหลาบใช่ไหมคะทีนี้เราสลับกันนะคะลองใช้วิธีการนับดูนะคะ1รูปแทน5กระถางนะคะเราจะมาเริ่มนับพร้อมกันนะคะกระถางที่1ค่ะ5กระถางที่2ค่ะ10กระถางที่3ค่ะ15กระถางถัดมาค่ะ20ถัดมาค่ะ25เพราะฉะนั้นกุหลาบขายได้กี่กระถางคะนักเรียน25กระถางใช่ไหมคะต่อมาค่ะไปดูชนิดถัดมานะคะก็คืออะไรคะ ชบาใช่ไหมคะเราลองสลับกันดูนะคะเราจะใช้การคูณค่ะนักเรียนลองนับดูค่ะมีกี่รูปคะ มี3รูปใช่ไหมคะ คูณกับ1รูปแทนกี่กระถางคะ1รูปแทน5กระถางใช่ไหมคะก็คือ3คูณ5นักเรียนท่องสูตรคูณนะคะ3 5เป็นเท่าไหร่คะ3 5เป็น15เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะชนิดสุดท้ายค่ะก็คืออะไรคะ พุดใช่ไหมคะทีนี้เราลองใช้วิธีการสลับกันอีกนะคะก็คือวิธีการนับครั้งละ5นะคะก็เริ่มจากอะไรคะ5ต่อมาค่ะ10ทีนี้นักเรียนดูสิคะว่าพุดขายได้กี่กระถางคะ10กระถางเก่งมากเลยค่ะ จากข้อมูลด้านบนนะคะนักเรียนเราจะใช้ในการตอบคำถามนะคะไปดูข้อ1นะคะพ่อค้าบันทึกไม้ดอกที่ขายในวันหยุดทั้งหมดจุดๆชนิดนักเรียนลองนับดูนะคะว่ามีกี่ชนิด มีอยู่5ชนิดใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะได้แก่อะไรบ้างคะชนิดแรก ชนิดแรกดาวเรืองนะคะต่อมาค่ะชนิดถัดมาค่ะ มะลิต่อมาค่ะ กุหลาบ ต่อมาค่ะ ชบา ต่อมาค่ะ พุธครบหรือยังคะ ครบแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ไปดูข้อ2ค่ะ รูปหนึ่งรูปแทนจำนวนกระถางไม้ดอกจุดๆกระถางนักเรียนไปดูตรงข้อกำหนดนะคะ1รูปแทนกี่กระถางคะตรงข้อกำหนดนักเรียนดูเลยกี่กระถางคะ5กระถางใช่ไหมคะเติมลงไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่3ค่ะพ่อค้าขายจุดๆได้มากเป็นอันดับที่2นักเรียนไปดูนะคะว่าพ่อค้าขายอะไรได้เป็นอันดับที่2คะ อ้าวขาย ดาวเรืองใช่ไหมคะเก่งมากเลยค่ะแล้วมีต่ออีกนะคะขายได้จุดๆกระถางนักเรียนดูข้อมูลด้านบนเลยนะคะขายได้กี่กระถางคะ ใครทราบคำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะ ข้อ4พ่อค้าขายจุดๆได้15กระถางนักเรียนดูข้อมูลด้านบนเลยนะคะว่าพ่อค้าขายไม้ดอกชนิดใดได้15กระถางคะ ขายชบาใช่ไหมคะเก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่5ค่ะ ไม้ดอกที่พ่อค้าขายได้น้อยกว่า20กระถางในวันหยุดนี้ได้แก่ ไปดูนะคะว่ามีชนิดใดที่ขายได้น้อยกว่า20บ้างคะ ชนิดแรกคือ มะลิเก่งมากค่ะถัดมาค่ะอะไรคะ ชบาเก่งมากค่ะหมดหรือยังคะ ยังไม่หมดใช่ไหมคะเหลืออะไรเอ่ย เหลือพุธใช่ไหมคะเติมลงไปเลยค่ะ ข้อ6ค่ะพ่อค้าขายดาวเรืองกับพุธ รวมกันได้จุดๆกระถางนักเรียนไปดูนะคะดาวเรืองค่ะกี่กระถางคะ20ต่อมาค่ะไปดูพุธค่ะเท่าไหร่คะ10นักเรียนลองรวมกันดูสิคะได้เท่าไหร่คะ ใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะข้อที่7ค่ะ ในวันหยุดนี้พ่อค้าขายไม้ดอกทั้ง5ชนิดได้ทั้งหมดจุดๆกระถาง เรามาช่วยกันหาคำตอบนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าขายได้ทั้งหมดกี่กระถางเราจะนำไม้ดอกทั้งหมดมาทำยังไงกันคะ นำมารวมกันใช่ไหมคะทีนี้เรามาช่วยกันรวมนะคะชนิดแรกค่ะ ดาวเรืองกับมะลิค่ะ20บวก10ได้เท่าไหร่คะ ได้30ใช่ไหมคะเก่งมากนะคะต่อมาค่ะรวมกับกุหลาบค่ะอีก25รวมกับกุหลาบอีก25ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ30บวก25ได้55ใช่ไหมคะอ้าว55รวมกับอีก15ได้70ใช่ไหมคะเก่งมากนะคะต่อมาค่ะรวมกับชนิดสุดท้ายค่ะพุทธอีก10ค่ะ ได้เท่าไหร่คะ เก่งมากนะคะใครได้คำตอบแล้วเติมลงไปเลยค่ะ บทเรียนจบแล้วแล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะนักเรียน